Take two take two
ดูนะครับปลาดาวเดินนะครับ มันเดินแล้วครับ เฮียนี่ลีลาขอแม่งจะเดิน เราโชว์อาบน้ำให้ปลาดาวนะครับ มีหอยด้วยนะครับ แล้วโชว์การเอาหอยมาขี่ปลาดาวนะครับ นี่นะครับ เป็นหอยขี่ปลาดาวครับเฮ้ย หอยแม่งมีตัวนี่หว่าดูดิไอ้ปู <laughs> มันเป็นปูเสฉวนเห็นป่ะ เฮ้ย ตอนนี้เป็นปูเสฉวนขี่ปลาดาวนะครับ
เผื่อทุกท่านไม่เคยเห็นนะคะ
เฮ้ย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 มันพึบเลยว่ะดูดิ โอ้ยมันเป็นปูเสฉวนหมดเลยนี่หว่า
ปลาดาวของเราก็ยังเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆ
แหม พอได้น้ำแล้วปลาดาวคึกนะครับ เฮ้ยมันมีตัวทั้งนั้นเลยว่ะ ดูดิ เฮ้ย เอ้ย เฮ้ยมันมีทุกตัว
แน่นอน ก็เราอยู่มาลดีฟกันนี่คะพี่ต้อง
โอเค อ่ะโชว์นะครับการ ปูเสฉวนขี่ปลาดาวนะครับตอนนี้ หุยหุยหุย อุ้ย เฮ้ยโอ้โหแม่งพึบเลยว่ะ ปูเสฉวนกินปลาดาวนะครับ เฮ้ยแต่ปลาดาวลายสวยนะ
อือฮึ ปลาดาวลายสวย
แต่ลายมันแอบเหมือนงูอ่ะ
อืมจริงค่ะ โอ้ย